สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Brotato นั่นเองนะครับเป็นเกมที่อยู่ในเวอร์ชัน พี ซี มาก่อนแล้วก็นะตอนนี้ลงให้บริการในเวอร์ชันมือถือ Store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้นะครับเราจะได้รับบทเป็นมันฝรั่งนั่นเองเนาะเดี๋ยวลองสตาร์ทเลยนะอันนี้จะเป็นเวอร์ชันเต็มแล้วนะครับไม่ใช่ตัวทดลองเล่นนะก็จะมีการปลดล็อกในส่วนของตัวละครต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะครับมีโคตรเยอะเลยนะครับนี่ตัวละครแต่ตัวก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปครับอันนี้จะเป็นตัวฟรีนะครับที่เราเริ่มเล่นช่วงแรกนะก่อนที่จะปลดล็อกนะ อ่า นี่ random เอาตัวไหนดี Mage เหรอ Ranger อ่าเอาตัวนี้แล้วกัน Max เอช พี ห้า Speed ห้า นะครับแล้วกด next เลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวอุปกรณ์เริ่มต้นนะครับ แน่นอนครับเราแบบเน้นของแรงไปก่อน อ่าดูกันเอาไหนดี ระยะสองร้อยเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็สตาร์ทกันไปเลยนะครับนี่มาครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่ครับ อัดเข้ามาแบบจังๆนะ ภารกิจก็ง่ายๆนะครับทำการเก็บในส่วนของผลึกสีเขียวเนี่ย พอผลึกเก็บครบนะครับมันก็จะมีการอัพเลเวลนะครับ นี่ครับ อัดเข้าไปครับ ช้าหน่อยนะแต่ดับ damage รุนแรงครับผมนี่ครับ อ่า wave complete นะครับทีนี้ก็จะมีการเลือกนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเวอร์ชันเต็มแล้วเราสามารถเลือกอ่าเพิ่มเติมได้นะครับ อ่าเอาอะไรดีเอ่ยในการอัปเกรดนะครับ crit ไหม crit chance ดีกว่า ติด crit จะได้แรงๆนะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่า เรามีเงินเหลือนะครับเราก็ซื้อในส่วนของตัวอื่นๆเพิ่มเติมได้อีกนะครับอย่างเช่นตัวนี้ เราซื้ออะไรเพิ่มเติมดีเอาตัวนี้ แล้วก็อันนี้โอเคแล้วก็ไป go ต่อเลย นี่ครับ นี่ อัดหน้าไป อัดหน้าไป wave ที่สอง ไอ้ โอ้โห จัดไปตอนนี้ถือธนูกับถือกับซองนะครับธนูกับซอง นี่นี่โอ้โห สุดจัดว่ะ นี่ นี่ เลื่อน wave แล้วนะครับทีนี้ก็เลือกเลยนะครับเราจะไปทางไหนดีนะ อ่า damage ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน แล้วก็ดูนะว่า item อ่าโอเคหรือเปล่านะครับ เอ่อ เอาอะไรดี อ่ะเราเน้นในส่วนของตัวอุปกรณ์ไปก่อนบางอันเรายังไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับเก็บในส่วนของตัวผลึกไว้ก่อนก็ได้นะเผื่อมี item ชิ้นต่อไปใน wave ถัดไปที่โหดขึ้นนะ จริงๆเน้น speed ก็ดีนะ ของเรา damage มันค่อนข้างช้าหน่อยนะครับ แต่โคตรแรง แต่ช้ามาก เดี๋ยวจะเปลี่ยนอาวุธนะเดี๋ยวดูก่อน โอ้ย my god อันนี้แค่ wave ที่สามเองนะ ดูดิ เค พี สามก็ เลือดตกแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะอาจจะเปลี่ยนอาวุธดีกว่าเนาะอาจจะนะเดี๋ยวเพิ่มระยะไปก่อน อ่า อ่ะ รีไซเคิลได้ไหม แล้วก็ได้ของคืนมานะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะ เป็นตัวนี้นะครับ นี่ เอาแบบรวดเร็วนะ จัดไปหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้ อ่ะ นี่จัดประมาณนี้ก่อนแล้วก็โกนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างเร็ว เห็นปะ เร็วไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม damage เอา ผมรู้สึกเล่นสายหนักแล้วแบบอ่าหลบไม่เก่ง อ่า แต่ตรงนี้ damage มันจะน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเราเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกี้นะครับ เราต้องหาปืนคู่นะครับถึงจะเจม โอ้ my god โอ้โห รีบเก็บผลึกเลยลูกพี่เวฟจะหมดแล้ว โอเค ก็ได้ผลึกมานิดหน่อยนะครับเราไปทางสายไหนดี มา Attack Speed แล้วกัน จัดไปอีกหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณนี้เอาตัวนี้ออกนะ แล้วก็เดี๋ยว เลือกอะไรเลือกอันนี้มาแทน แบบนี้เลย นี่ เข้ามาในระยะแล้วจ้วงนะครับเข้ามาในระยะแล้วก็จ้วง อืม จ้วงครับจ้วงครับผม จ้วง <laughs> เว็บหนึ่งก็ไม่ได้นานมากนะประมาณสามสิบวิ แต่ว่าตัวมอนมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีความโหดความถึกขึ้นเรื่อยๆเลยนะ โอ้โหไม่ก็โดนแล้ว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 เหลือสิบสามวิ เดี๋ยวหลบทันไหมเนี่ย ไม่ต้องไปเก็บอะไรมากมายเนาะเดี๋ยวพอตอนจบอ่ะมันก็จะเก็บผลึกให้หมดเลย เรียบร้อยนะครับแหม เกือบไม่รอด อ่า เลน damage เอา damage แล้วกัน Attack Speed ครับ โอ้ยไม่พอซื้อว่ะ ดูก่อนนะว่าเอาอะไรดีนะครับ cooldown หนึ่งจุดเจ็ด damage สามสิบสาม จริงเอาตัวนี้อีกสักอันหนึ่งก็น่าจะโอเค แต่ตัวนี้จริงๆมันเป็นของที่ดีนะแต่ก็ช่างมันนะครับปล่อยไปก่อนเอาแบบนี้ไปก่อน เนี่ย เนี่ย <laughs> จริงๆถ้าได้สี่นะมันจะโหดกว่านี้เลย แต่จริงใครเล่นสาย damage ตรงๆเลยก็ได้นะแล้วแต่เลยนะครับตัวนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วนะครับแล้วแต่เราเล่นแล้วแต่เราเลือก นี่ครับ โอเค ชิลๆ easy อยู่แล้ว อืม เตรียมของครับเพิ่ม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 เห็นปะพอเราเล่นอ่าตัวสาย Attack Speed นะครับ มันจะโหดขึ้นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวรอของครบก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป boost damage กับ boost crit เพิ่มเติมนะครับ อันนี้จะเป็นสายเบื้องต้นที่ผมเล่นนะ เดี๋ยว <laughs> ทางมันแคบหรือมอนมันเยอะวะเนี่ย โอเค อืม มันสามารถรีได้นะตรงเนี้ย เอา speed แล้วกัน เราวิ่งเร็วหน่อย อ่า วิ่งเร็วหน่อย จริงๆ ตรงนี้ถ้าสมมติว่าของเราไม่พอใจนะครับ เดี๋ยวเราขายนี้ทิ้งก่อน รีไซเคิลนะ เราสามารถอ่า reroll ได้นะครับ แต่ว่าการ reroll แต่ละครั้งนะครับ เห็นว่ามันจะแพงขึ้นเรื่อยๆ เออ เพราะฉะนั้นก็เอาแบบนี้ไปก่อน แล้วเดี๋ยวตัวผ่านจาก wave ที่เจ็ดไปนะครับ ทีนี้เราจะโหดขึ้นเรื่อยๆ อันนี้มีสี่แล้วนี่ที่บอกไปนะครับ ใช้สี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไป boost ของเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็จะหาพวกของที่ rank สูงๆเพิ่มเติมขึ้นมาอีก เนี่ย อันนี้สาย Attack Speed เลยนะ คือมันเร็วมาก ก็ไปหาในส่วนของอุปกรณ์เพิ่มเติมที่เป็น Attack Speed ก็ได้นะครับ แล้วค่อยไป boost damage กับ boost crit แล้วก็หา item ที่แบบเราเดินไวขึ้นนะครับ เราจะได้หลบพวกมอนไวขึ้นเห็นปะโอ้ my god จะรอดไหมเนี่ย มันเกิดดักทางเยอะเลยนะ ผมเดินเป็นวงกลมอะเข้ากลางแล้วกัน เหลืออีกสามวิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยรอดนะ เกือบไม่รอด <laughs> เอ่อ เอาอะไรเดียวเนี่ย ข้างบนแล้วกัน มีกรออืม อาวุธอะมันใช้เพิ่มเติมได้อีกนะครับ แล้วก็ซื้อตัวนี้ โอเค ประมาณเนี้ย ตอนนี้หกแล้วนะท่านผู้ชม แต่ว่าก็จะเริ่มมีมอนแปลกๆเข้ามาแล้วนะ เนี่ย พอเราเริ่มโหดจริง แต่ว่ามอนแปลกๆก็จะเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ นี่ เอามาดิ คอยหลบดีๆแล้วกัน หกกระบอกสบายๆเนาะ เอาเป็นว่าใครสนใจเกมลักษณะนี้ที่เป็นเกมอยู่ในเวอร์ชัน พี ซี ก็ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ